กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนไม้ที่ต้องขออนุญาตก่อนตัด
นะจอยนะจอยดูสิต้นไม้สักหลังบ้านฉันน่ะลำต้นกำลังสวยเลยอ่ะฉันอยากจะทำโต๊ะไม้สักสวยๆสักตัวหนึ่งไม่รู้ว่านะจอยอ่ะพอจะมีเวลาว่างมาทำให้ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยได้สิเรื่องจิ๊บจอย เอว่าแต่ป้าแป๋วอ่ะป้าต้องไปขออนุญาตตัดไม้สักที่อำเภอก่อนนะเราถึงจะตัดมาทำโต๊ะได้อ่ะ
อ้าวทำไมต้องขออนุญาตด้วยล่ะก็ในเมื่อไม้สักต้นนี้มันขึ้นอยู่หลังบ้านฉันน่ะ
เอา
ไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการตัดไม้สัก ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามตามกฎหมายของประเทศไทย รวมถึงไม้หวงห้ามทั้งแบบธรรมดาจำนวน 158 ชนิด และไม้หวงห้ามพิเศษ อาทิ ไม้ยาง ไม้ชิงชัน ไม้เกล็ดแดง ไม้อีเม้ง ไม้พยูง ไม้กระพี้ ไม้แดง และไม้เกล็ดดำ ต้องทำการขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะ ถึงแม้ต้นไม้เหล่านี้จะเกิดขึ้นมาในที่ดินของเรา หรือเราเป็นคนปลูกขึ้นเองที่บ้านก็ตาม ถ้าไม่ขออนุญาตตัดไม้ประเภทนี้ ก็จะมีความผิดต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากต้องการตัดเอามาใช้งาน ก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายซะก่อนค่ะ
เดี๋ยวป้าจะรีบไปขออนุญาตตัดให้ถูกต้องนะเราจะได้สบายใจไม่มีความผิดเนาะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้